เจ็บจี
ครูก้อย
ใช่ครับ
เรียกตามครูก้อยมา
ท่อน ไปอันแรกครับความรักของพี่ก็ที่เซเว่นที่จริงมันต้องวน
เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยป่ะ เรียนอะไรเยอะไหมฮะตอน
ก็ทั้งวันอะ
เช้า กลางวันเรียนอะไรบ้าง
มี acting แล้วก็ dance ครับแล้วก็นี้
เอ็มง่วงวะน่ะ
ไม่ค่ะไม่
อะไรวะแม็กอะ
เอ็มกับแม็กอาจจะง่วงแต่วนเครื่องบินแหละเพราะว่าหลับตลอด
ได้ไง ก็ตื่นสายนี่วันนี้ตื่นสายไม่ได้กิน breakfast เลย
เนี่ยไปแล้วไม่เอาให้คุ้มนะ
ไม่ตักเลย
โดนไหว้
นี่ breakfast ของเขานะ
มาแล้ว
ดูเลยเนี่ยไม่พูดให้ฟัง
เพราะว่ามาอีกแล้ว
breakfast ของเขาเนี่ยนะอยู่บนข้างๆสระน้ำสระน้ำอยู่บนชั้น3เนี่ยนะณสระน้ำเนี่ยนะจะมีแบบไฟตลอดเวลาเมื่อคืนแม็กกับเอมเขา เล่นน้ำกัน
นั่นเหรอ
แม่น้ำมัน
นั่นไงบอกแล้ว
ถึงว่ากลับมามองหน้ากันไม่ค่อยติด
ใช่มองหน้าไม่ค่อยติดเลย
บอกให้มองหน้ากันเลยยากนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยว
อยู่นี่ชวนว่ายน้ำไม่เคยว่ายหรอก
ทำไมนะไม่เอา
นอ
เอกได้ทำบอกอะไรบ้างก็เปล่า อันนี้เดี๋ยวโอเคไม่เป็นไรนะฮะแล้วเพลงได้หรือยัง
เพลง พอคือจังหวะมันเร็วแล้วเขารับไม่ทันแล้วเขาก็จะลงแต่พอเราปรับ tempo ลงมาเขาจะเริ่มร้องได้เยอะขึ้นเดี๋ยวลองฟังดู
เดี๋ยวจะขอลองฟังปอนคนเดียวคนอื่นเขาได้ยินหมดละ แล้ว ก็อีกสองคนอยู่ไหนเนี่ยใครนะ
จัดเพิ่งได้ warm เลยค่ะ
อ๋อ
เพิ่งเลย
เป็นไงบ้างพี่ภูมิ
ครูก้อยอ่ะครูก้อยอ่ะขอฟังอะไรอันนี้เลยฮะเซเว่นแล้วเดี๋ยวจะขอ ทำความเข้าใจกับเพลงธีมสักเล็กน้อยมันหมดเวลาแล้วนักเรียน
ไม่ใช่มันเร็วมาก
กินเจอเรปี
ครูก้อยไม่ยอมออกมา ประชุมอ่ะ
ฟัง
ขอชุดพนักงานเลย